สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับรถขุดของกรมชลประทานครับคุณผู้ชม หรือว่า Mitsubishi MS 120 ครับ ก็เป็นรถขุดของ Mitsubishi นะผู้ชม ผมเองก็ไม่เคยถ่ายไม่เคยรีวิวไม่เคยมาสัมผัสตัวจริงเขาใกล้ๆแบบนี้ครับ แต่ว่ารถไม่ได้ทำงานครับ เห็นบอกว่าคนขับ พักกินข้าวนะ พักกินข้าวด้านหลังก็มีพี่ใหญ่ครับคันหนึ่งก็เป็น โคมัโซ PC 200-8 M0 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวรถจอดกันครับ รีวิวรถหายากก่อน ปุ้งกีใหญ่ครับผู้ชม ปุ้งกีนี่ทำมาใหม่นะ ปุ้งกีอยู่ประมาณ 0.5 ครับ ก็เป็นทรงแบบท้องมันแบนฟันยื่นๆครับผู้ชม อันนี้นี่ตีเหล็กแหนบใส่เลยครับผู้ชมนี่ครับ แหนบน่าจะเป็นแหนบรถกระบะครับ ก็คือดัดแล้วก็ตีใส่ดามปุ้งกีไปเลยนะครับ ให้มันแข็งไปเลย 2 ชั้นนะผู้ชม 2 ชั้น 3 ชั้นครับ โอ้หนาปึ๊กเลยครับนี่ครับ ดูความหนาของร่องปุ้งกีครับนี่ปุ้งกีเขาก็เป็นแบบปุ้งกี5ฟันครับพี่น้องปุ้งกี5ฟัน แต่ว่าฟันอีกทีกันยิบเลยครับเป็นทรงไม่กว้างนะทรงไม่กว้างแต่ว่าทรงยาวๆนะครับ ก็คือหน้าไม่กว้างแต่ว่ายาวลงไปข้างล่างครับ ระบบบูมอาร์มระบบซีลกระบอก โอ้ซีลกระบอกนี่เป็นแบบเก่าครับผู้ชม แบบใหม่มันจะเป็นน็อตเป็นน็อตนะ มันจะเป็นน็อตเป็นน็อตเป็นตัวเป็นตัว ถ้าโคมาสุก็4ตัวประกบครับ รถสมัยก่อน มิซูมิชิเนี่ยจะเป็นเหมือนนี่ครับ เป็นตัวเขี้ยวล็อกแล้วก็หมุนเอาครับ หมุนเปิด boom arm ถือว่าสวยใช้ได้ครับผู้ชม arm นี่น่าจะไม่มีปะนะ เอาย้อนแสง arm นี่ไม่มีร้าวไม่มีปะครับ arm สวยครับ arm สวย นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของบูมนะครับ ตัวกระบอกยกก็เหมือนกันครับผู้ชมมี อาจจะมีรอยเยิ้มๆหน่อยแต่ว่าน่าจะไม่เยิ้มเยอะครับนี่เห็นไหม ก็อาจจะมีรอยปะอยู่ครับผู้ชมมีรอยปะของบูมอยู่นะ น่าจะเป็นรอยเสริมครับผู้ชมเสริมให้หนาขึ้น อันนี้ก็ตัวหนังสือครับกรมชลประทาน เหยียดยาวมาถึง อาร์ม อ่ะนี่ส่งปุ้งกีเขาครับข้างในก็มีดามนะผู้ชมนะนี่ครับ ข้างในก็ดามปุ้งกีเหมือนกันแต่ว่าปุ้งกีน่าจะบางมากครับตอนนี้น่าจะบางจัดเลย โอ้ อ่ะ ฟันกลางนี่ทื่อแล้วฟันกลางนี่หมดแล้วเหลือแค่4ฟันทำงาน อ่ะ เป็นอะไรน้องกล้องกระได อ่ะ มันหันตามไม่ทันครับคุณผู้ชม <laughs> ระบบช่วงล่างก็เป็นแท็ก60ครับคันนี้แท็กไม่กว้างแท็ก60นี่ ตัว sprocket ยื่นลงมาจากแท็กเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างเขาไหนเป็นยังไงโอ้ล้อนำใหญ่ครับน่าจะเท่ากับล้อนำ200เลยนะ ใส่ล้อนำ200สบายครับเนี่ยล้อนำใหญ่ ล้อใหญ่โซ่ใหญ่ครับ roller 6ตัวครับผู้ชม roller 6ตัวด้านบนก็ใช้เป็น carrier carrier ก็จมอยู่ในตมนะครับ ก็เป็นช่วงล่าง120ครับ120แต่ว่า ตัวเดินเขา เป็นยังไงตัวเดิน ตัวเดินใหญ่ครับผู้ชมตัวเดินใหญ่ sprocket เต็ม โซ่สวย ใบแท็กยังแน่นหนาอยู่นะ อ่ะ ก็ เขียนว่ารถ513 MS 120ก็คือเป็นชื่อรุ่นของมิตซูครับ Mitsubishi 120หรือว่า12ตัน เดี๋ยวสเปคเครื่องยนต์ข้อมูลเนี่ยผมจะไปหาเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมนะครับว่า ใช้เครื่องยนต์กี่แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวเท่าไหร่นะครับ โอ้ ว่าผมดูทรงตอนแรกนี่ผมนึกว่า แคท นึกว่าแคทนะครับนึกว่า C 110นะที่ผมเคยไปถ่ายแต่ดูดีๆแล้วไม่ใช่ครับ โอ้อันนี้เป็นโป๊ะสวิง โป๊ะสวิงเขาใหญ่ครับผู้ชม120นี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะโป๊ะสวิงเขา อู้ เครื่องยนต์มีเทอร์โบครับผู้ชม เอ้น่าจะเป็นเครื่องมิตซูนะผมหาไม่เจอ1 2 3 4 5 6โอ้6สูบเทอร์โบครับผู้ชม6สูบเทอร์โบ เอ้ผมหารหัสไม่เจอนะ หารหัสหรือ เครื่องไม่เจอครับผู้ชม เพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับฝุ่นเยอะมาก นี่ครับ หัวเก๋งก็สวยๆเลยครับหัวเก๋งนี่ไม่ธรรมดา ทำสีใหม่ไม่มีผุนะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นมิตซูพี่ มิตซูบิชิครับนี่ <laughs> อ่ะนี่คือด้านหลังครับผู้ชมกรมชลประทาน โอ้แต่ว่าช่วงล่างเขานี่ เป็นทรงแปลกๆครับทรงเหมือนยังไงล่ะโอ้นี่ครับ ไม่ใช่ทรงตัว X นะ นี่ครับช่วงล่างเขา ช่วงล่าง เคาน์เตอร์เวทก็มีน็อต2ตัวครับประกบไว้ตัวใหญ่ นี่อันนี้เป็นปั๊ม เอ๊ะเป็นปั๊มอะไรนี่ นี่ครับตัวหนังสือมองเห็นไหม โอ้เป็นปั๊มของไดกินครับผู้ชม เป็นปั๊มของไดกิน ดูจากเครื่องแล้วน่าจะเป็นเครื่องมิซูครับ แล้วก็ โอ้ระบบชุดแพรเขาผู้ชม ระบบการควบคุมการ control เขานี่ เป็นเหมือน Cat C110 เลยครับนี่เป็นแบบ เห็นไหมนี่ครับ นี่ครับ ก็ เป็นตัว control โยกออกมาจากตัวห้องเก๋งครับ control ก็เป็น control แบบ ชกมวยครับชกมวย นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเก๋งครับผู้ชม ห้องเก๋งก็ปล่อยล้นๆแบบนี้เลย <laughs> ไม่มีฟิล์มนะครับนี่ อ๋อนี่ห้องเก๋งด้านหน้า ครับ อ๋อ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะยืดยาวกันไปครับรีวิวรถจอดก็ไม่มีรายละเอียดให้พูดเยอะนะครับ แต่ว่าก็เป็นรุ่นที่ หาพบได้ยากครับสำหรับมิซูในปัจจุบันนี้ ก็ ปัจจุบันนี้ไม่มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ ก็เป็น แบรนด์อื่นที่ทำตลาดแทนครับตอนนี้ ก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ผมเราก็ Mitsubishi MS120 ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับลาละครับ